ไม่กี่วันก่อนหรือว่าช่วงนี้เริ่มมีคนโพสต์แล้วทำไมข้าวกล่องใน convenience store ในร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน ราคาถูกกว่าร้านตามสั่ง เราเริ่มเห็นภาพนะนึกออกปะเขาคุมกล่องหนึ่ง3-40 บาท แต่ตามสั่งข้างนอกเนี่ยผมว่าน่าจะมี 4-50 ขึ้นไปนะ ดีไม่ดี 5-60 นะ แล้วพอมันเป็นข้าวกล่องในร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านเนี่ยมันมีของหลากหลายนะ คุณ control คุณภาพได้นะ คุณรู้ว่าจ่ายเท่านี้มันจะได้เท่าไหร่ไม่ใช่จ่ายเท่านี้เดี๋ยวรสมือมันเปลี่ยนไป และอาหารพร้อมกิน ready to eat ในร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านเนี่ยมันก็หลากหลายนะ มันมีขนมมันมีอื่นๆ แล้วต้องยอมรับว่าวันนี้รสชาติเขาทำได้อร่อยนะ ภาพเป็นเหมือนที่ญี่ปุ่น อยากกินอาหารง่ายๆ ถูกๆ คุม budget ได้เข้าร้านสะดวกซื้อนึกออกปะ
อ๋อ เออใช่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 
อยากกินข้างนอกก็ค่อยเข้าร้านที่เป็นแบบร้านอาหารอื่นๆ แต่ผมว่าอย่างหนึ่งคือ key คือการควบคุมคุณภาพอาหารและหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา คุณอยากกินตอนไหนก็แวะไปได้ แล้วคุณไม่ต้องกลัวว่าไปกลางวันคนมันจะแน่น อย่างมากก็แค่เวฟเวฟเสร็จก็กินกินเสร็จรสชาติก็โอเค ปริมาณก็โอเค ทุกอย่างมันดูโอเคหมดแล้วอะแล้วทีนี้ร้านตามสั่งก็ต้องปรับตัวยากโดยร้านพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้มีการคุม standard ชัดเจน วัตถุดิบก็ต้องมาจากซื้อตลาดหมูคุณภาพเท่านี้ ราคาเท่านี้มันก็ผันแปรต่างๆ แต่พวกนี้เขาคุมต้นทุนได้ นี่คือสิ่งที่ร้านอาหารตามสั่งก็ลำบากว่าเขากำลังแข่งกับร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านโดยไม่รู้ตัวอีก